วิ่งข้ามทุ่งผักบุ้งพันคู
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ยก็แสบเลยอะอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย คุณนายให้ตายคาเตียง
เอา
ดูดม้าจับตั๊กแตนไอ้ที่นี่มา ไอ้ที่นี่มาสั้นๆเลยนะ สวัสดีครับมาอีกแล้วกลับมาพบผมอีกแล้วโบโอโจ้ชายของแต่ วันนี้ มา reaction เหมือนเดิม ตามคำขอไม่รู้ใครขอแต่กูชอบจัดก่อนเลย วันนี้ อี พี เจ็ด สุภาษิตไทยนี่ไงสุภาษิตนี่ได้แล้ว
ได้
เออน้ำขึ้น
ให้รีบตัก
เออ ต้องอย่างนี้สุภาษิตน้ำขึ้นให้รีบตัก เห็นช้างขี้
ขี้ตามช้าง
เออแล้วอย่างนี้ด้วยเพื่อน เดี๋ยวดูเดี๋ยวไปดูกันว่ามีสุภาษิตอะไร ฮ่าฮ่าในเพจเพจผมเอง โบโอโจไอชายของแต่เราก็เข้าไปเลย เข้าไปดูที่เพจก่อน ก็โพสต์ไปเลยโพสต์แบบสั้นๆไม่ยาวมากขอสุภาษิตไทยแบบฮาๆมาคนละหนึ่งบทจัดไป let's go แล้วก็มาเลยคอมเมนต์แรก วิ่งข้ามทุ่งผักบุ้งพัน
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ยก็แสบเลยอะ วิ่งไม่ใช่เว้ยน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเออจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรสุภาษิตเนี่ย
พูด
พูด
พูดแบบไม่มีสาระเนี่ยพูดมากพูดเป็นงั้นแหละแต่ไม่มีหาสาระไม่เจออ่ะ
โอ้ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงใช่ไหม ต่อไปเลยอันสองไป อันนี้ออกลูกค้าขายเว้ย ตำน้ำพริกไปขายตลาดนัดครับ
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยออกลูกค้าขายจริงๆแล้วมันเป็นอะไรนะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำถูกป่ะเพื่อน
เออ
เออตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันมันหมายถึงอะไรตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
มันแบบว่าลงทุนเหมือนเราลงทุนลงแรงไปแต่เราไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะเหมือนตำทิ้งตำขว้างอ่ะตำเสร็จแล้วก็ไปโยนใส่โยนทิ้งแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็คือว่าทำไปแต่ไม่ได้ประโยชน์คือว่าโอเค
เออ
อันสองไงเมื่อกี้อันสองฮะอันสองทำไปอันสามเลย ไอ้นี่มายาวหน่อยแต่ไม่ยาวมาก ดินพอกหางหมู ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
ไอสัตว์แดกดินแล้วแดกดินแดกขี้โคลนก็แล้ว ไอเหี้ยแดกขี้โคลนแล้วไอสัตว์ความหมายมันคืออะไร
การค้างไว้ค้างไว้ทุกวันทุกวันจนทำไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะ
อ๋อค้างคาไว้มันเลยกลายเป็นว่า
เออ
งานทำทำไว้แต่แบบว่าค้างคาไว้เยอะๆอะไรเงี้ย
ไม่ทำไม่ทำ
แบบไม่
เออ
เลย
ทำไม่ยอมทำงานมันก็พอก
ต้องถามครูแล้วล่ะ
เออ
ขึ้น
ต้องถามครูต้องถามครูแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ให้ประโยชน์ด้วยเนี่ยไม่ให้นี่เดี๋ยวให้ประโยชน์ด้วยเนี่ย
เออ
ต่อไปเลย เห็นช้างขี้
เออ
ยี่อร่อยจังแล้ว
โอ้
แดกขี้ช้างแล้วไอ้สัตว์ตัวนี้ แต่จริงๆแล้วเป็นอะไรนะ
เห็นช้าง
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนี่หมายถึงอะไร
ที่ เออ
ช้างมันตัวใหญ่ใช่ไหมเวลาช้างมันขี้มันก็ขี้ก้อนใหญ่ใช่ไหมแล้วเวลาคนเราไปขี้ตามช้างมันก็ขี้ตามช้างไม่ได้อะเหมือนกับว่าเราไปเรียนแบบคนคนที่เขาโตคนโตคนมีเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถเรียนแบบเขาได้เพราะว่ากำลังเรามันไม่ถึงอ่ะ
ต่อไป อันนี้มาเว้ย ไก่งามเพราะขน
นี่
คนงามเพราะแตกใช่ปะ
ไอ้สัสไม่ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรลอกเลยตอนนี้ไก่งามเพราะขน
ไม่ใช่พระเอก
คนงามเพราะแตก จริงๆก็ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งถูกป่ะ
เออ
เออ
ความหมายมันคืออะไรไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
แต่สวยมันก็ต้องแต่ง
โอเค ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
คนงามเพราะว่า
ไม่ใช่คนงามเพราะแตกไอ้สัส
เออ
ไป อันนี้ก็มาเหมือนเดิมเว้ย เมื่อกี้เอาแล้วใช่ไหมอธิบายไปแล้ว น้ำท่วมทุ่ง
เออ
พาลุงไปรับถุงยังชีพ
<laughs>
ไอ้นี่ออกหิวโหยเออช่วยเหลือครอบครัวตัวนี้ อันนี้พูดไปแล้ว น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงถูกป่ะ ต่อไปเลย อันนี้บอก บุญคุณต้องทดแทน
เออ
มนแคนต้องแก่นคูนบอก
โอเคแล้วไง
โอ้นักร้องนักร้องเสียงอีสานตัวนี้แกมมี่โก ใช่ป่ะตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นอะไรนะ
อืม
บุญคุณ
ต้องทดแทน
ต้องทดแทน
แค้น
อันนี้แค่นั้นแหละ
อ๋อแค่นี้ใช่ไหมบุญคุณต้องทดแทนแค่นี้ นี่เหมือนจะไม่ใช่สุภาษิตว่ะเหมือนจะมาระบายความในใจ อยู่มาแปดปีไม่ดีขึ้นเลย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยระบายความทุกข์วะไอ้เหี้ยมันไม่ไหวกับชีวิตเขาเนอะอันนี้
เออ บอกลุงข้างบ้านหรือเปล่า
จะบอกเลยบอกลุงว่าลุงแปดปีแล้วนะเออไอ้อันนี้ไม่มีไม่มีความหมายอะไรครับบ่นเฉยๆบ่นสั้นๆครับ
เออ
ต่อไปเลย เข้าเมืองตาหลิว ซื้อผัดซีอิ๊วสองห่อ
เออ เหี้ย
หิวอีกที่นี่ออกลูกหิว อันนี้มันจริงๆคืออะไรเข้าเมืองตาหลิว ต้องหลิวตาตามเออ
ต้องหลิวตาตาม
ความหมายมันคืออะไร
ก็ทำอะไรก็ต้องทำตามคนอื่นเขาแหละอะไรเงี้ยไปที่ไหนเขาเขาทำแบบนี้แล้วก็ต้องทำให้เหมือนเขา
อ๋อว่าไปอย่าไปแตกแยกเดี๋ยวเขามองเราแบบว่ามึงเด่นนะเออทำตัวเด่นไว้นะมันก็ออกลูกขัดแย้งไปอีกนะทำตัวเด่นได้ไปได้เรื่องไปต่อไปเลย
จะไปแตกแยกเขาก็ไม่ได้
ติด
ไม่ใช่สุภาษิตเอออันนี้น่าจะเป็นคำคมไม่เคยลำบากอย่าปากเกร็ดเขาบอกเออ
อย่าปากเกตเหี้ย
ไอ้ยี่นี่อยู่
<laughs> อย่าปากดีนะ
ไอ้ยี่นี่อยู่นนท์มั้งนนทบุรีนะปากเกร็ดอะไม่เคยลำบากอย่าปากดีนะจริงๆเห็นตามรถกระบะติดอะนะเออไอ้เหี้ยเออรถซิ่งเลย
เออ เออเออ
ไอ้ที่น่าน่าจะอยู่นนท์นี่ใช่ตัวนี้ไม่เคยลำบากอย่าปากเกร็ดก็บอกไอ้ตัดตัวล็อกเลย
เออปากเกต
ต่อไป ช้างตายทั้งตัวเอาใส่ครัวแล้วปิดให้มิด
เออ เหี้ยเอาไป
จริงๆแล้วไม่เป็นไรนะ
ช้างตายทั้งตัว
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดให้มิดใช่ไหมเออ
เออ
เออ
ความหมายมันคืออะไร
การทำความผิดคนที่ทำความผิดยังไงก็แบบว่า ความแบบว่าหนีความผิดไม่พ้นอ่ะ
เรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่
มันหนีความผิดไม่พ้นอ่ะ อืมช้างตัวหนึ่งกับใบบัวอะไรมันใหญ่กว่ากันอ่ะแล้วเอาใบบัวมาปิดอ่ะ
เออเรื่องใหญ่ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย คุณนายให้ตายคาเตียง
โอ้โห เอาลูกดุไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่โหดร้ายว่ะนะไปอยู่บ้านเขาแล้วยังเอาเขาอีกนะ
เออ
ตัวเหี้ยเลยตัวนี้ จริงๆแล้วไม่เป็นไรนะอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควาย
ปั้นวัวปั้นควาย
ให้ลูกท่าน
ให้ลูกท่านเล่นเออความหมายคืออะไร
อาศัยอยู่บ้านเขาก็ทำคุณประโยชน์ให้กับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อย่าอยู่ไปแบบเปล่าๆปี้ๆไร้ประโยชน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ต่อไปเลย ตำน้ำพริกให้เมียแดกก็บอก
โอ้ ย
ไอ้นี่ระบายความทุกข์เปล่าไม่รู้จริงๆแล้วเป็นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอันนี้เอาไปแล้วถูกป่ะ
เออเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว โคตรหลอกเลยต่อไปเลย มือไม่พายสบายสิไอสัตว์ก็บอก ไอสัตว์ไม่พายเหรอแล้วก็ด่าให้สบายสิไอสัตว์บอก อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นอะไรมือไม่พายเอาเท้าลอยน้ำ
เอาเท้าราน้ำ
ความหมายมันคืออะไรมีไหม
มีแบบเหมือนคนไม่ช่วยไม่ช่วยกันทำงานแล้วก็ยังมาขัดขวางกัน
เขาทำกันแต่เราไม่ทำแล้วยังไปไปขัดขวางเขาอีก
เออ
ทำให้งานมันยากขึ้นไปอะไรเงี้ย
อืม
โอเคต่อไป
เก่งนะเนี่ย
ดูช้างให้ดูหาง ดูนาง ต้องในตู้บอก
เออตู้ไอ้สัส
ไอ้ยี่นี่ตีหม้อ ไอ้เหี้ยไอ้นี่กินมาหมี่หรือเปล่าเออจริงๆแล้วมันเป็นคำอะไรดูดูช้างให้ดูหางถูกเลยอะดู
ชัดแล้วไอ้สัส
ดูนาง
งา
ให้ดูแม่
ดูนาง
ดูนางให้ดูแม่อย่างเงี้ยเออมันหมายถึงอะไรคำ
เออเออ
ก็เป็นการเลือกแหละเลือกเลือกคู่ครองเลือกคน
นี้ อ๋อจะเลือกใครก็ดูแม่
ดูแม่เออ
ดูแม่ให้เป็นหลัก
ดูนิสัยใจคอจากแม่ว่าแม่เป็นยังไง
ดูแม่ให้เป็นหลักเออ
เออไป
ลูกก็จะเป็นแบบคล้ายๆอะไรประมาณนั้น
อ๋อ มันจะได้คุยกันง่ายหน่อย
ให้ดูตู้ไอ้สัส
ดูช้างให้ดูหาง
เออ
ดูนางต้องในตู้อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
เออไอ้กูชอบอันนี้ ในตู้เด็กไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ลอกเลย ต่อไปต่อไปไอ้เหี้ยหมดว่ะวันนี้ มีแค่นี้นะสั้นๆไปก่อนไอ้เหี้ยไม่สั้นเหมือนกันก็ยาวเหมือนกันนะ
เม้นมาอีก
เหี้ยบานเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าหามาใหม่
อันนี้นี่มาจากลูกเพจเหรอ
ลูกเพจ
ดู
สวยลอกๆสตีนกันเลย
ดูพ่อเพจก็รู้เลย เออ
แล้วดูพ่อเพจเดี๋ยวเหี้ยตัวเละเลยตัวเละเออขอบใจมากนะที่ส่งกันเข้ามาเออไอ้ไว้วันหน้า โพสอะไรไปก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเออสนุกสนาน แล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เออ เพจ Facebook โบโจ้ชายของแต๊ TikTok ก็เหมือนกันโบโจ้ชายของแต๊แล้วก็ YouTube มันจะเป็น Turbo เรนเจอร์ เดี๋ยวขึ้นมาให้กดเลยเลย อินตากงอินตาแกรมอะไรกดแม่งให้หมดมีอะไรกดไปเออ คลิปหน้าจะมาทำอะไร เออเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยววันนี้ไปแล้วสวัสดี แดกไวน์ด้วยแบบนี้เป็นไงดู ยังไงดูนี่ยังไงดูที่ใส่เป็นไงของจริงตอนนี้
มันเหมือน
ไม่ได้มาเล่น
เหมือนที่ชงชาเลยเนี่ย
เออยืมมาก่อนไม่มี <laughs> ไปแล้ว